หนึ่งคือขนมราขนมที่มันขึ้นราคืออย่างนี้ วันนี้โทรไปหาลูกค้าเองบอกน้องเกิดอะไรขึ้นใจไม่ดีใจสั่น เวลาทำให้ลูกค้าเสียใจเนี่ย ใจมันไม่ดี ขนมขึ้นราคือบราวนี่ขึ้นรา เสือกไง เสือกไม่ใส่สารกันบูด แบบนี้ เทสเรียบร้อยแล้วใส่เอาไว้ในโกดัง3 อาทิตย์อยู่ได้ พอออกเข้าไปส่งจริง ตากแดดอุณหภูมิสูงสภาพอากาศ ขึ้นรา ไม่ใส่สารกันบูด ขนมขึ้นรา ลูกค้าบอกอุ้ย ไม่โอเคเลยมึงขายของกูนี่ขายมาได้ยังไงเสียใจให้ลูกน้องไปอัดเรามีติดงานเนี่ยให้ลูกน้องไปมึงเขาจะเอาอะไรให้เขาไปให้หมดให้เขาไปให้หมดให้เขาไปให้หมด ขอโทษเขาถ้าเขาบอกให้กราบตักกราบตีนลูกทำนะลูกแล้วเดี๋ยวลูกมาค่อยมาเคลียร์กับเจ๊ ถ้านี้ผิดขอโทษ ให้กราบกี่ทีก็ขอโทษแต่ถ้าไม่ผิดกรุณาอย่าว่า ดิฉันเป็นคนปกติ ดิฉันเป็นคนปกติของมนุษย์ทั่วไป ถ้าไม่ผิดอย่ายัดเยียด อยากให้เพื่อนๆทุกคน รับคำขอโทษของพิมรี่พาย ที่ขนมบราวนี่ มันไม่โดนตรวจสอบให้ดี จากความประมาทของกูเองคนเดียว เราขายของกินเรารับได้ถ้าของกินมีปัญหา เราชดใช้ได้ตามที่เพื่อนต้องการ เราขอโทษจากใจจริง เราสัญญาว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นอีกเราจะไม่ขายแล้ว ขาดทุนก็ให้มันขาดไป เราจะไม่เอาความไว้ใจของเพื่อนมาทำร้ายเพื่อน เราขอโทษ จากหัวใจ ถ้าเพื่อน ไม่ให้อภัย เราจะขอโทษซ้ำแล้วซ้ำอีก แล้วจะไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นซ้ำสอง ขอโทษค่ะ
เชฟ คุณชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย ชอบหญิงตรงไหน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 ลองเผยใจบอกหน่อยเถิดนะ เชฟ เอว26อก35 หน้าผากโนกนูน บวกลบหารคูณคุณคงรู้ดี
ขอโทษจากใจ เราจะระมัดระวังเรื่องของกินให้มากกว่านี้ อะไรที่มีปัญหาเราจะไม่ดื้อ เราจะน้อมรับเราจะตอบเราจะ ให้ความสำคัญกับการขอโทษเนี่ยเป็นการกระทำว่าเราจะไม่ทำอีก แต่สำหรับใคร ที่บอกว่า มันเตรียมกันมันหัวหมอ ไอ้รถยนต์นะมันรู้จักกันมันเตรียมกันกูบอกตามตรง ถ้าไม่โอน ไม่ต้องพูด เขาโอน เขาก็มีสิทธิ์จะได้มึงไม่โอนมึงจะพูดเหี้ยอะไรนักหนา สัตว์น่ารำคาญ วอแวร์ดอก ทุกวันนี้มึงหาตังเติมเน็ตให้ได้วันละ9 บาทก่อนค่อยวิจารณ์